วิเชียรบุรี เมืองน่าอยู่ มุ่งสู่คุณภาพชีวิตที่ดี ประเพณีงดงาม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง จากสุขาภิบาล สู่เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี เดิมเป็นสุขาภิบาลวิเชียรบุรี ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่องการจัดตั้งสุขาภิบาลวิเชียรบุรี อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 15 ตุลาคม 2499 ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลวิเชียรบุรี ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2542 และได้ยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคม 2554 ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เทศบาลเมืองวิเชียรบุรี มีพื้นที่ทั้งหมด 26.54 ตารางกิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร 275 กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดเพชรบูรณ์ 105 กิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 3 เขต 23 ชุมชน ครอบคลุม 2 ตำบล คือ ตำบลท่าโรง จำนวน 13 หมู่บ้าน ตำบลสระประดู่ จำนวน 7 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น จำนวน 22,189 คน คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ประกอบด้วย ดาบตำรวจวัฒนพงษ์เกิดพูล นายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรี นายวิทนทัศน์ ขุนทนทาน รองนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรี นางสาวณัฐจิรา ทัศนสิริ รองนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรี นางมณีรัตน์แก้วเกิด รองนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรี นายมงคลแก้วก่ำ เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรี นางสาวสุนีมังคลารัตนศรี เลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรี พลตำรวจตรีอารักษ์อ่อนแย้ม ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรี สภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี โดยมี นายอวยชัยบุญกอด ประธานสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี นางสงบพินสารจาลา รองประธานสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีทั้ง 3 เขต 18 ท่าน หัวหน้าส่วนราชการประกอบด้วย พันจ่าเอกทองใหม่ จันคุ้ม รองปลัดเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี ว่าที่ร้อยตรีสายันชาวไร่ หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางบุษบาตุ้มพ่วง ผู้อำนวยการกองคลัง นายจิรานุวัฒน์บัวสำลี ผู้อำนวยการกองช่าง นางสาวนงรักชาวงศ์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม
นางอรุณี นาปัญญา ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม
นโยบายที่สำคัญในการพัฒนาเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีให้เกิดความต่อเนื่องและยั่งยืน โดยมีเป้าหมายให้เทศบาลเมืองวิเชียรบุรีเป็นเมืองน่าอยู่ มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัยจากมลพิษ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีแหล่งการศึกษาที่ได้มาตรฐาน รักษาประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงาม มีวิถีชีวิตตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนที่เข้มแข็ง และประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การบริหารงานของเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีสามารถบรรลุความสำเร็จตามเป้าหมายที่กล่าวไว้ข้างต้น โดยกำหนดนโยบายการบริหารไว้ 7 ด้าน ดังนี้ 1. นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล 2. นโยบายด้านการพัฒนาระบบการคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐาน 3. นโยบายการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต 4. นโยบายการศึกษา ศาสนา ประเพณีวัฒนธรรม และการส่งเสริมการท่องเที่ยว 5. นโยบายด้านธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 6. นโยบายการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน 7. นโยบายการบริหารจัดการที่ดี โดยยึดหลัก เข้าใจ รู้จัก รักวิเชียรบุรี